ช่วงหน้าฝนดูแลตัวเองยังไงให้รอดปลอดภัย สวัสดีค่ะหมอดาวแพทย์หญิงสกาวจางวังกรนะคะ หมอเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์ครอบครัวค่ะ และยังเป็นแพทย์วิทยาการชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพอีกด้วย ในช่วงหน้าฝนนะคะ ก็เป็นห่วงพวกเราทุกคนค่ะว่าเราจะดูแลตัวเองให้รอดปลอดภัยยังไงบ้าง ตั้งใจฟังดีๆนะคะ เพราะว่าถ้าป่วยแล้วไม่สนุกเลยนะ แถมต้องหยุดงานเสียรายได้โหไม่เอาเนาะคราวนี้ค่ะในเรื่องของหน้าฝนนะคะ สิ่งที่จะมาพร้อมกับหน้าฝนก็คือเชื้อไวรัสค่ะ เชื้อไวรัสนะคะจะมาในรูปแบบอย่างแรกเลยคือไข้หวัดธรรมดา ไข้หวัดธรรมดานะคะ ก็จะมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลจามฟุบฟิบนะคะ ไอเจ็บคอเสมหะได้ แต่จะต่างจากโควิดหรือเปล่าต้องบอกว่าปัจจุบันนะคะโควิด -19 เนี่ยมันแปรเปลี่ยนพัฒนาไปเยอะบางครั้งค่ะไม่ตรวจก็ไม่รู้ หรือตรวจแล้วรู้แล้วก็ยังงงๆว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่าเนาะเอาเป็นว่ามันก็คือไวรัสเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือไข้หวัดธรรมดา ในขณะที่ไข้หวัดใหญ่อาการจะรุนแรงกว่าค่ะ ก็คือจะมีปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะ มีอาการทางระบบ อาจจะมีคลื่นไส้อาเจียน เวียนหัวรวมไปถึงท้องเสียอีกด้วย นอกจากนี้ค่ะยังมีพวกไวรัสที่เป็นไข้เลือดออก ไข้เลือดออกเนี่ยจะมีอาการไข้สูงเน้นค่ะ ไข้จะสูงมากเลย สูงจนเรารู้สึกหนาวค่ะ แล้วก็อาการอื่นๆนะก็คือปวดหัวปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว บางคนมีจุกเสียดท้อง บางคนมีคลื่นไส้อาเจียน นอกจากนี้นะคะยังมีเรื่องของไวรัสที่ทำให้ตาแดงด้วยนะคะ ก็คือมีอาการระคายเคืองคันตา ตาแดงรู้สึกมีขี้ตาเยอะนะคะ อันนี้ก็ใช่ นอกจากนี้นะคะยังเป็นพวกไวรัสในเรื่องของระบบทางเดินอาหารด้วย ก็จะทำให้มีคลื่นไส้อาเจียน รวมไปถึงบางคนมีท้องเสีย นอกจากไวรัสแล้วก็ยังมีแบคทีเรียนะคะ ก็จะทำให้เกิดการติดเชื้ออย่างเช่นเชื้อทางเดินอาหารได้เช่นเดียวกัน ถ้าใครโดนน้ำฝนนะคะห้ามชะล่าใจเด็ดขาดทันทีที่คุณก้าวเข้ามาในบ้านในที่พักในห้องปุ๊บนะคะ ต้องรีบไปอาบน้ำทันที เหตุผลเพราะว่าในอากาศนั้นนะคะ จะมีเรื่องของเชื้อไวรัสแบคทีเรียเชื้อโรคอยู่แล้วใช่ไหมคะ พอเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยอากาศชื้นเนี่ยพวกเชื้อเหล่านี้ค่ะมันจะแบ่งตัวแบ่งตัวแบ่งตัวได้เร็วขึ้นกระจัดกระจายขึ้น พอมันแบ่งตัวได้เร็วขึ้นได้มากขึ้นนะคะ แล้วบังเอิญมีทั้งฝนพัดเข้ามาอ่ะมาโดนเนี่ยมีเชื้ออยู่ใช่ไหมคะฝนพัดเชื้อเข้ามาเชื้อมาโดนตัวเราแล้วฝนเนี่ยเอาเชื้อเนี่ยนะมาแปะอยู่กับตัวเราด้วยนะคะลมอีกโอ้โหสุดท้ายค่ะศูนย์รวมของเชื้อต่างๆที่ลอยอยู่ในอากาศมันก็มาแปะโดนตัวเรา นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพอเราโดนน้ำฝนแล้ว เราต้องรีบกลับมาดูแลตัวเองทันทีโดยการอาบน้ำสระผมและเป่าตัวให้แห้งนะคะคราวนี้นะคะสำคัญมากๆเลยก็คือการรักษาสมดุลให้ร่างกายยกตัวอย่างค่ะในเรื่องของแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของการกลับคืนสู่สมดุลค่ะ โดยที่ว่าทำอย่างไรก็ได้ให้ร่างกายที่เสียสมดุลไปในช่วงที่เราเจ็บป่วยเนี่ยกลับคืนสู่สมดุล ยกตัวอย่างค่ะเช่นการอบโอโซนค่ะด้วยยาแผนไทย นอกจากนี้ก็จะมีการกดจุดปรับนวดสมดุล หรือแม้กระทั่งการฟื้นไข้นะคะ เขาจะใช้วิธีเขาเรียกว่ารุค่ะ รุก็คือเหมือนกับมีการกระทุ้งนะคะ ด้วยยาด้วยวิธีการของเขาทำให้เหมือนเชื้อที่ยังอยู่เนี่ยออกจนหมด แล้วก็ทำให้ร่างกายกลับคืนสู่สมดุลได้ดีขึ้น หมอดาวอยากชวนทุกคนค่ะมาดูแลสุขภาพให้ดีในหน้าฝนกัน โดยที่กลับมาดูแลสมดุลของร่างกาย แล้วก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ รายการของ EEU ค่ะ Excellent Equilibrium United Clinic นะคะหมอดาวจะนำวิธีในการดูแลสุขภาพดีๆมาฝากทุกคนกันค่ะสำหรับวันนี้หมอดาวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Excellent Equilibrium United Wellness รักษาสมดุลด้วยวิธีธรรมชาติ เน้นสมดุลชายและหญิง